พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
พลอยกับน้องพีทรอขี่เรือเป็ดนะ พ่อไม่นั่งด้วยละ เด็กๆก็กำลังนั่งเรือเป็ดกับแม่ป๋อนะแต่ว่าพ่อไม่ได้นั่งด้วยนะพ่อก็มาถ่ายรูปด้านหน้านะหน้าเรือเป็ด สวยงามมากประดับประดาดอกไม้ตรงข้างหลังก็จะเป็นเรือเป็ดนะ เดี๋ยวจะมารอด้านฝั่งนี้ดีกว่า เอ๊ เด็กๆอยู่ไหนเนาะ เด็กๆอยู่ไหน ชนพ่อหรือเปล่า โอ้ยขี่เรือเป็ดสีส้ม พีทครับ มองไม่เห็นพีทเลยพายมาทางนี้ได้ไหม โอ้ บรรยากาศยามเย็น ถีบเรือเป็ดกับแม่ป๋อ อ้าวเห็นครบทุกคนแล้ว บ๊ายบาย พีทบ๊ายบายดิ ไปแล้วระวังด้านหลังระวังด้านหลัง ปั่นมาข้างหน้าเร็ว ไปแล้วไม่ได้ยินแล้วนะครับ นี่มีครบทุกอย่างเลยสวนน้ำสวนสนุกสวนสัตว์ ทุกอย่างครับแต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลย นะครับ เด็กๆต้องแย่งกันต่อคิวยาวมากเลยกว่าจะเล่นแต่ละอย่างแต่ละอุปกรณ์นะครับบ๊ายบายเด็กๆเด็กๆโอ้ย รอบที่สองแล้ว บ๊ายบายครับ นี่ โน้นนะ ก็เป็นด้านที่เขาถ่ายรูปกัน เนี่ยเดี๋ยวมีขบวนพาเหรดมานะ โอ้โหมีหมี พ่อหมีแม่หมีนะ ขนมเค้กมานะ ต่อด้วยเป็ด เนี่ยพี่พีทกับพี่พลอยนะ เค้กอยู่ใกล้ๆเลย เป็ดมาแล้ว นี่ขบวนอะไรอยู่ โอ้ดูเจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิงอยู่สูงมาก
วันถูกจี
อะไรนะชื่ออะไรนะ
วันถูกจี
อ๋อ โน่น หอยมาแล้วหอยมาแล้ว หอยสีม่วงจับแล้วเด็กๆจับแล้ว ขอจับแล้ว นี่นก
หนูว่าเจ้าชายสโนไวท์ก็ได้นะ
อ๋อ
สโนไวท์
เจ้าหญิงสโนไวท์ บ๊ายบายสวยมากเลย ตุ๊กตาเต้นอย่างเงี้ย นี่ วัวมาแล้วครับวัว นี่ เอาวัวหางวัวกระดิก สปริงนะ แห่งดินแดนอียิปต์สวยมาก สวยสวยสวย หมีมาแล้วหมี
หมีจะจับมือพวกเรา
ใช่หมีจะจับมือนะครับ หมีจะจับมือพวกเรา โอ้เนี่ย
เพชรเขาอยากได้อ่ะ
กระบองเพชรกระบองเพชรเท็กซัส
แต่พวกเราเราต้องเป็น
ขี่จักรยานขี่จักรยานเนี่ยโรงเรียนพลอยกับพีทเลย ชุดเดียวกันชุดเดียวกัน บอกไม่มีแล้ว เนี่ยตัวตลกจ็อกเกอร์ จับมือเด็กๆ
สวัสดีเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะ มีรางวัลนะครับใครหยิบก่อนได้ก่อนครับขอบคุณมากขอบคุณมากรับไม้ไปครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยคือภาพหุ่นยนต์กลับด้านหมดเลย เห็นไหม งงไหมเด็กๆงงไหม กลับด้านหมดเลย โน่น เขากลับ
อะไรอ่ะ
ใช่ไฟก็กลับแล้วเนี่ย
ไปกับได้ยังไงไม่ต้องไฟไหม้เลยนะ
กลับด้านหมดเลยป้าออกกันปะ
ถ้าเก้าอี้อยู่ข้างบน
เก้าอี้อยู่ข้างบนไงนั่งได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเขานั่งเก้าอี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ ดูรูปปั้นแม่ป๋อไม่กลับด้าน
ช่วยบันไดด้วยใครจะได้ช่วยบันไดหน่อย
อ๋อนี่เตียงนะเตียง
บันไดกลับบ้าน
บันไดกลับด้านเนี่ยบันไดกลับด้าน เอามาดูนี่พีท นี่อะไรเตียงปะเนี่ย เตียงกลับด้าน เนี่ยรูปปั้นทำไมไม่กลับด้าน อ้าว มียิ้มมียิ้ม <laughs> กระดุกกระดิกก็ได้แต่ยิ้มอย่างเดียว
แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลอยกับพีทด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ
บ๊ายบาย